คราวนี้พอผมซื้อไอ้พวกเครื่องเสียงพวกนี้มาเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อมั่นในวงดนตรีแล้ว ผมเลยกล้าลงทุนไอ้ของพวกนี้ เพื่อให้เพลงที่มันเล่นโดยวงที่ผมเชื่อมั่นแล้วเนี่ย
ครับ
ออกมาดีที่สุด
ครับ
ผมเปลี่ยนวง ผมก็ไม่รู้ว่าวง
<laughs> มันจะ
มันจะเล่นได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วก็เล่นในห้องเดิมๆมันก็จะดีเหมือนเดิมหรือเปล่าผมก็เลยกล้าลงทุน
ครับ อ่า
ตอนนี้พี่เขียดเขาเริ่มมาสัมผัส ASI เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะมองเห็น ว่า system เขาเนี่ยโชว์ ศักยภาพของมันออกมาได้เยอะขึ้นกว่าเดิม
อืม
สนับสนุนโดย BAV High End Show 2023 ครั้งที่ 2 งานแสดงเครื่องเสียงและโฮมเธียเตอร์ระดับ High-End ที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย
ผมสงสัยว่าพอเข้ามาในห้องเนี่ย นี่เป็นครัวด้วยแล้วก็มีส่วนที่เป็นฟังเพลงด้วย
ครับ
ทำไมถึงเอามาแบบอยู่ด้วยกันนะครับ
คือผมเป็นคนชอบฟังเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ฮะ
ทำอะไรก็มักจะต้องมีเพลงอ
เพลงอยู่ตู้ครับ
ยู่ติดตัวตลอด แล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่ในครัวเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เลยเอาให้มันอยู่ในครัวให้หมดเลยทุกอย่างครับ
<laughs> ก็คือชอบอะไรก็ทำเอง
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ บางครั้งนอนในนี้เลยครับ ไม่ได้ขึ้นห้องนอนด้วย
โอ้เหรอ โอ้โห
<laughs> บางครั้งหลับในเนี้ยจนเช้าเลย
เออเนี่ยผมมาผมเห็นมีแบบอาหารไอ้หนังสือเกี่ยวกับอาหารนะวิธีทำอาหารสูตรเนี่ยทำไส้กรอกมีรมควันมี
ครับ
smoke แล้วก็เนี่ยทำสเต็กอะไรต่างๆนี่เลยครับชอบทำ
ชอบครับ
เออ
ชอบทาน
ชอบทาน
เพราะว่าถ้าชอบทำไม่ใช่หรอกครับ ชอบทาน
อ๋อชอบทาน
แล้วคราวนี้ทำมันสะใจกว่า
กว่า
สะใจกว่าซื้อ
<laughs> ตอนที่ทำครั้งแรกก็คงไม่ได้คิดว่า จะมีชุดเครื่องเสียงเอามาไว้อยู่ด้วยใช่ไหมหรือว่าตอนทำห้องครัวเนี่ย
ห้องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้คิด
ไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องมีเครื่องเสียงขนาดนี้มาอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้คิดฮะ เพราะว่า เป็นช่วงยาวๆเลยที่ไม่ได้ฟังเครื่องเสียงเป็นชุดแบบนี้
ครับครับ
จะฟังไอ้แบบที่ง่ายๆ
ครับ
คือพวก ไอ้แบบ
บลูทูธ
เล็กๆเอาครับบลูทูธ
บลูทูธบลูทูธครับ
บลูทูธครับ
ครับแต่พี่เล่าให้ฟังว่าตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว
ใช่ครับชอบฟัง
ก็คือฟังดนตรีคลาสสิกมาตั้งแต่นั้น
ครับ
ซื้อแผ่นเสียงสะสมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
ซื้อแผ่นเสียงโดยไม่มีเครื่องเสียง
<laughs> ซื้อแผ่นเสียงมี
แผ่นเสียงผมก็
ครับ
ฟังของพ่อ
อ๋อฮะ
หรือไม่ก็ถ้าแบบวันไหนไปบ้านใคร
ครับ
บ้านลุงบ้านน้าอะไรที่เขามีเครื่องเสียงแบบนี้ครับผมก็จะหิ้วแผ่นเสียงผมไปด้วย
ก็หิ้วไปฟัง <laughs> เออ
98% พี่เขียดเขาจะฟังแผ่นเสียง
ครับนะฮะ
ใช่ไหมพี่เขียด
ใช่ใช่
แล้วฟังเพลงคลาสสิกก็คือ 98% คือเพลงคลาสสิก
ก็แบบ
98%
นั่นนะฮะเข้ามาก็มีแต่แบบแผ่นเสียงเพลงคลาสสิก
แล้วเขามีความรู้สึกยังไงที่ เข้ามาใช้ห้องนี้ซึ่งมันเป็นห้องทั้ง living room ห้องครัว ห้องทำอาหาร
เวลาเราเปิดทีวีอ่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีไอ้พวกเปิดเพลงคลาสสิกแล้วก็ เป็นวิวภูเขาวิวดอกไม้วิวป่า
<laughs> ครับครับ ครับ
มีลมพัดต้นไม้ไหวอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพลงคลาสสิกเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ฮะ
อืม
แล้วก็มีคลองมีหาดมีหงส์อะไรว่ายนะ
ครับ
มันได้บรรยากาศว่า
มันลื่นลม
ใช่ครับมันดีกว่า ทีวีเป็นจอขาวๆ
<laughs> อ่า
แล้วก็มีแต่เสียงเพลงออกมา
ครับครับอืมอืม
เพราะฉะนั้นห้องฟังเพลงก็เลยต้องขอมองเห็นอะไรพวกนี้
นึกออก อืมอืมครับฮะ
ครับ
ผมว่ามันเป็นสิ่งที่แตกต่างจาก สมัยก่อนนะเมื่อประมาณ15ปีหรือ20ปีย้อนหลังอะนะ ทุกคนในห้องฟังเครื่องเสียงอะ ถ้ามีหน้าต่างนี่ถูกโห่นะ
ไม่ไม่หรอกเพราะว่าพี่มองว่าคือพี่เขียดไม่ได้ คือเนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในแวดวง
อืมอืม
ของเครื่องเสียงเลยเพราะฉะนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ก็คืออยากได้ลำโพงฮาเบตอะมาฟังเพลงคลาสสิก
ครับ
แต่ว่ามีภาพอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเวลาฟังคลาสสิกอะเราก็ต้องดูวิว
เห็นต้นไม้เห็นลมพัดเห็นนกบิน
มีอะไรไปด้วยเออ ใช่
ที่ทำห้องนี้มาก็เลยมีแต่กระจกอะนะ
แต่ว่าก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีปัญหา เรื่องอะคูสติกใช่ไหมเพราะว่าก็ไม่ได้รู้ถึงตรงนั้นว่าเอาพอเอามาใส่ปุ๊บเนี่ยถ้าห้องมันไม่ได้มีการแบบอะไรนะปรับเรื่องของอะคูสติกเนี่ยเสียงมันจะออกมาแบบไม่ได้ดีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
เออ
ณตอนนั้น
ตอนนั้นคิดครับว่าต้องปรับ
<laughs> อ๋อโอเคครับ
คิดว่าต้องทำเพราะว่าห้องกระจกเนี่ยมัน
อืม ไม่ดีแน่ๆ
ไม่ดีแน่นอน
ครับอืมโอเค
นะครับ
แสดงว่าในใจของพี่เขียดก็รู้อยู่แล้วว่าโจทย์มันเป็นแบบนี้ว่าห้อง
อืม
ครับ
กระจกมันมีปัญหากับเสียง
ห้องกระจกมีปัญหา
อืม
ครับแต่
แน่นอน
ครับ
จะทำยังไงก็ได้ให้มัน
ครับ
ลงตัวแล้วก็ให้มันใช้งานได้จริง
ครับ ครับ
อืม
ครับ พูดตรงว่าผมก็ลอง เอาไอ้ลำโพงบลูทูธอ่ะ
<laughs> อ่าฮะ
มันมีลำโพงบลูทูธแต่มันเป็นสองตัว
ครับ
อืม
ผมก็ลองมาตั้ง ทั้งเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้
อ่า ฮะ
นะฮะ
อืม
จริงๆแล้วอ่ะเหลี่ยมเนี้ย เสียงดีสุดในใจผม
อืม คือผนังนู้นใช่ไหม
อืม
แต่ผมไม่ต้องการนั่งดูผนัง
อ๋อ
<laughs> อ่าใช่ใช่
ครับ
ผมไม่ต้องการนั่ง
โอเค
เป็นจุดเปลี่ยน
ดูผนัง
อืม
ครับ
จุดเปลี่ยนคือว่า
ผมไม่ต้องการนั่งดูผนัง
เราไม่ต้องการหันหน้าเข้าผนัง
ใช่
ใช่ครับก็พยายามจะหาว่า มันจะมีอะไรที่ช่วยผม ได้บ้าง
อืม
โดยที่ ไม่ต้องมา
ทำนู่นทำอ่า
ปิดอะไรจนกระจกไม่เห็นวิว
ครับครับอืม
ครับ ผมก็ยังไม่รู้จักไอ้ตัวนี้นะครับ
ฮ่าฮ่า
ผมก็เริ่มด้วยการเอาม่านมาก่อน
มันคือเรื่อง basic สำหรับคนที่มีห้องฟัง
ใช่ใช่
ฮ่าฮ่า
ที่เป็นห้องกระจกแล้วก็ต้องติดม่าน
เอาม่านใช่ฮะ
อืม
ครับ
คือเพราะถ้าจะให้ผมพูดจริงๆนะ
อืม
ถ้าผมรู้จักไอ้นี่มาก่อนนะ
ครับ
ผมไม่มีหรอกม่านผม
มัน
ขนาดตอนเนี้ยผมยังคิดจะรื้อทิ้งเลยแต่ว่าผมกลัวโดนด่า
แต่ว่าไม่ได้แดดมันแรง
อ่า
เออผม
อ่าฮะ
ไม่ฮะแล้วผมจะทำม่านข้างนอกไง
อ๋
อ๋อโอเคครับ
เออ
อครับ
อืม
ม่านข้างนอกแล้วผมก็จะปลูกต้นไม้ให้มันบังแทนเอา
มัน
ครับ
ต้นไม้มาบังแทน
อืม ครับครับอืม
ครับ สรุปแล้วเนี่ยที่เขาทำห้องแบบนี้คือความตั้งใจเขาอ่ะอยากจะเห็นวิวในการฟังเพลง
อ่า
ใช่
อยากจะอยู่กับธรรมชาติแต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ห้องนี้มันมีคุณภาพสูงสุดคือเราเดินมาเจอห้องเนี้ย
อ่าใช่
พี่อุ้มเดินมาเจอห้องนี้เฮ้ยมันเสียง มันจะฟังได้เหรอ
อ่าใช่ใช่แล้ว
จริงไหม
คือเราอยู่วงการเครื่องเสียงมาเราก็รู้อยู่แล้วว่า
ครับครับ
ห้องกระจกอ่ะห้องผนังแข็งๆอ่ะไม่
เพราะว่าคนทุกคนแอนตี้เรื่องนี้นะ
ไม่มีการทรีตอะไรตรงเนี้ยมันไม่ดีอยู่แล้ว
ครับ
คือตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ทำหนังสือเครื่องเสียงมาเวลาให้คำปรึกษาเนื้อออกไหม
ทุกคนก็ไม่เอาห้องกระจก
ก็คือ ไม่เขามีห้องกระจกเราก็จะให้เขา <laughs> เราก็ให้เขาบิวผนังทับกระจกอันนี้ในสมัยก่อนนะก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้จัก
โมะ
ASI ไงใช่ไหมครับ
ครับ
ว่ามันมีอยู่แล้วมันใช้งานได้ผลยังไงอะไร
ตอนนี้พี่เขียดเขาเริ่มมาสัมผัส ASI เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะมองเห็น ว่า system เขาเนี่ยโชว์ ศักยภาพของมันออกมาได้เยอะขึ้นกว่าเดิม
อืม
ผมก็เลยมองว่าการที่เล่นเครื่องเสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงชุดราคาจะกี่ล้านหรือว่าจะกี่สิบล้านหรือจะเป็นร้อยล้านก็ได้
อืม อืมอืม
ถ้า อะคูสติกไม่ดีนะฮะ
อืม
อะคูสติกไม่ดี มันอาจจะส่งผลให้ โชว์ศักยภาพของ system ไม่ได้
ใช่
100% อะไรเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งเรามองว่ามันคือการ ตอบโจทย์อะคือ วิธีคิดอะหรือว่า เขาเรียกอะไรประสบการณ์อะ
ครับ
เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะจากที่เราอยู่ในห้องอุดอู้มาตลอดอะเราคนวงการเสียงก็จะอยู่เนี่ย ตอนนั้นอะณเวลานั้นอะเราก็คิดว่าเราเอาเสียงเป็นเลิศ
ครับครับครับ
นึกออกปะ เราเอาเสียงเป็นเลิศก่อนสภาพแวดล้อมเป็นยังไงช่างมันเราอยากได้เสียงนะ
มีสองอย่างคือว่าคนที่ซื้อเครื่องเสียงเนี่ยคือพยายามที่บอกว่าสเปคเลิศหรูต้องได้เสียงที่ดี
ใช่ต้องเอาเสียงให้ดี
ฮะแล้วก็พยายาม ของราคาสูงต้อง
อ่า
ได้คุณภาพที่สูงด้วย
ก็คืออีกอย่างคือเรายอมสละ
ครับ
เรายอมสละเรื่องความสวยงาม
ครับ
เรื่องของบรรยากาศออกไป
ครับ
นึกออกปะ
อืม
เราจะเอาแค่ sound quality
อืม
เราจะเอา sound quality เป็นหลักเลยณสมัยก่อนนะแต่ว่า พอหลังๆอ่ะคือใครมันจะอยู่ในห้องอุดอู้มา20ปีวะ <laughs> เนื้อออกมาพอถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเราก็อยากเนี่ยอยากมีห้องแบบที่เขียดอ่ะอยากได้ดูบรรยากาศอันรื่นรมย์อ่ะอ่ะ
ครับ
ASI เนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับห้องกระจกโดยตรงได้ด้วย
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวชูคิวลดน้อยอะไรฮะหรือว่าจะเป็นตัว
อืมอืมอืม
phase corrector ไม่ว่าจะเป็น diffuse จริงๆมันใช้งานเหมือนกับไอ้ตัวที่เป็น
อืม
panel ที่เป็นไม้ร่องแผงใหญ่ๆครับลักษณะมันเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีข้อดีกว่าพวกนั้นอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม
ข้อดีของมันคือว่า มัน fine tune ได้แล้วมัน fine tune ละเอียด
อ่าคืออันนี้คือความอัศจรรย์ของมัน
ครับ
คือมันสามารถลดรูปจากไอ้แผงเยอะๆใช่ไหมมาเหลือแบบ
ใช่ไอ้เทอะทะหน่อยๆไอ้ไม่ใช่เทอะทะหน่อยเนี่ยคือแบบเทอะทะเยอะเลยแหละ
เออเออมาเหลือ เจอท่าเยอะเลย เออมาเหลือชิ้นเล็กนิดเดียว
ใช่ใช่ครับครับ
นะฮะ ซึ่งทั่วๆไปอ่ะถ้าใครไม่เคยได้สัมผัสอ่ะเราก็จะบอกว่ามันแบบที่โม้บอกว่าอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
อุปกรณ์ชิ้นเนี้ยมันจะไป
ใช่ฮะ
สร้างเอฟเฟกต์ นั้นได้ขนาดนั้นได้อย่างไรอย่างเงี้ย
มันก็อยู่ที่ว่าใครได้สัมผัสมันบ้างแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ตรงนี้ใช่
นะฮะ
อาทีนี้ถามวิธีการจัดการกับเรื่องของเนี่ยกระจกสั่นหรือว่าไฟล์จูนเสียง
ครับ
เพื่อให้มันฟังได้แล้วก็ฟังได้ดีมากๆในลักษณะที่เป็นห้องแบบนี้
ASI เนี่ยมันไม่ได้ absorb เสียงนะ
อ่าใช่มันไม่ absorb อยู่แล้วเออ
ฮะ ครับมันไม่ได้ absorb เสียงมันไม่ได้เปลี่ยนเสียงนะครับ
ใช่ ครับ
คือมันไม่ได้ดูดเสียงไม่ได้ซับเสียง
อืม
มันไม่ได้แบบว่าใส่เข้าไปแล้วแบบสงัด 100% นะฮะ
อืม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 
คือมันทำงานคือจริงๆการทำงานของมันคือจัดระเบียบสังคมของคลื่นเสียงใหม่
อ่าโอเค
คือทำให้มันได้ยินอะไรเยอะขึ้น ไม่ได้ดูดไม่ได้ซับอย่าลืมนะว่าการซื้อเครื่องเสียงที่ราคาแพงราคาสูงเนี่ยเราจะไปดูดไปซับมันทำไม
อ่า ครับ อืมอืม
ถ้าดูดมันหรือว่าซับมัน
ก็ไม่ต้องซื้อแพงๆ
ก็ไม่ต้องซื้อแพงๆก็ได้ซื้อถูกๆก็ได้ครับ
<laughs> ใช่ไหม
บางทีเนื้อมันหายไปสเกลมันหายไป
เออเออ
harmonic เสียงมันหายไป
ก็คือทำไมต้องซื้อลำโพงล้านหนึ่งเพื่อที่จะมาถูกซับไป50
ก็นั่นน่ะสิครับปัญหาแต่
อะไรเงี้ยประมาณนั้น
ASI มันไม่ได้คิดอย่างนั้น ASI คือมันจัดระเบียบคลื่นเสียงใหม่
อืม อ่า
เพื่อไม่ให้มันทับถมกันนะพูดง่ายๆเลย
ก็คือพูดง่ายว่า เสียงมันออกมาร้อยแต่ว่ามันว้าวุ่นใช่ไหมมันว้าวุ่นวุ่นวายมันตีกันอะไรเงี้ยใช่ไหมอืม
ครับ ใช่ครับใช่ครับมันตีกันน่ะ ครับครับ ถ้าเรามองเลยจากห้องเลยเนี่ยผนังทุกด้านนะฮะถ้าเป็นด้านที่เป็นผนังปูนผนังอิฐก็คือมันเป็นผนังแข็งที่สะท้อน
เออ ครับ
100% อยู่แล้วกระจกก็สะท้อน100แล้วนะครับ
อืมอืม
ถ้าเรามองถึงว่าเอา system นี้มาใส่
อืม
ในห้องเลยแรกๆเนี่ย
อืม
อาจจะคุณภาพอาจจะแบบว่า ไม่คุ้มกับราคาลำโพงไม่คุ้มกับราคาแอมป์
คือจริงๆมันมีประสบการณ์หนึ่งครับที่ผมมีกับ ASI ก็คือว่าเอาง่ายๆเรายังไม่ต้องเปิดเสียง
ครับ
นะเราไปในห้องลักษณะเนี้ยห้อง ห้องที่เคยไปกับโจ้อะใช่ไหมฮะไม่ต้องเปิดเสียงนะคือถ้าไม่ได้ติดตรงนั้นนะมันจะแบบวุ่นวายเสียงอะคุยกันไม่รู้เรื่องอะครับ
อืมครับ
ใช่ไหมเราจะไม่รู้เรื่องเลยอะ
ครับใช่
นึกถึงตอนที่เราไปร้านอาหารที่มันเสียงโหวกเวกโวยวายเข้าไปในห้อง
ใช่ใช่ใช่
VIP เสียง
เออเออใช่ใช่
อยู่คนหลายๆคนเสียงช้อนเสียงคุยกันโหวกเวกโวยวายฮะ
เออ แต่แค่ติด ASI เข้าไปอ่ะทุกอย่างมันก็จะถูก จัดระเบียบ
จัดแต่จริงๆเสียงทุกอย่างยังคงอยู่นะ
ยังคงอยู่ใช่
ยังคงอยู่ยังมีอยู่แต่มันไม่ตีกัน
แต่มันจะไม่ฟุ้งอะไร
ใช่ใช่
ครับ
เงี้ยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เราอยู่กันหลายคนนะ
ครับ
เราอยู่กันหลายคนนะถ้าเราคุยกันเนี่ยเสียงมันจะตีกันมั่วนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เราจะไม่ค่อยได้ยินแต่นี่เราอยู่กันรู้สึกว่า มันไม่ตีกันเราคุยแล้วก็เราก็เปิดเพลงเสียงดังเราก็ได้ยินเราก็พูดคุยกันได้สิ่งสำคัญเลยนะครับฟังเพลงเนี่ยเราเปิดดังๆนะฮะ
อืม
ดังๆเราก็ยังคุยกันได้ยินคำพูดของกันและกันไม่ต้องตะเบงหูไม่ต้องตะเบงเสียงไม่ต้องเอียงหูใส่กัน แล้วก็ห้องนี้ผมเคย test คือตอนที่ผม set up นะฮะ
อืม
ความดังสูงสุดอยู่ที่108 dB นะพี่เกียรติที่108
เออ คือเออจะถามอยู่ว่าทำไมอ่ะ ทำไมมันจะต้องแบบ อัดดังไปขนาดนั้นโดยที่ทุกอย่างมันอยู่ ในการควบคุมอ่ะ
จริงๆมันเหมือนกับไม่ดังนะพี่ผมมันเหมือนกับไม่ดังเหมือนกับเราฟังปกติเราฟังเพลงคลาสสิกคือมันเสียงแบบรายละเอียดมันออกมาเยอะแยะไปหมดเลยสเกลเสียงออกมา
อ๋อ เออเออ อืมอืมอืม
คือมันเหมือนมันไม่ดังนะแต่ว่าเราวัดเดซิเบลค่าความดังสูงสุดมันไป peak สูงสุดอยู่ที่108 dB
คือ เรา ปกติ เรามีความรู้สึกว่าเออมันก็ปกติใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วมัน
คือ เอางี้ผมเคยไปหลาย system หลายบ้านเลย
เออ
เปิดเนี่ยวัดค่าเหมือนกัน
อืมอืม
ได้ประมาณ78 dB เนี่ย หูจะพังแสบหู
อืม อันนั้นคือเหมือนแบบว่าเรารับความดังเต็ม
โหนั่นแบบหูชาเลยครับแบบปวดหูเลย78
ๆเออ
dB นะครับฟังแทบไม่ได้เลยแต่ที่นี่ไปถึง108
ครับ
dB รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังคุยกันได้แต่ไอ้ที่100ไอ้78 dB เนี่ยเราคุยกันไม่ได้ยินต้องตะเบงเสียง
คือจริงๆเนี่ยไอ้ร้อยคือมันค่าเฉลี่ยเราไม่ควรจะฟังเกิน80กว่า dB เนี่ยหรอวะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
คือไอ้ up ขึ้นไป90 100นี่คืออันตรายต่อหูแล้วใช่ไหม
มันแต่ละห้องแทบจะไม่เจอครับมันหายาก
ใช่ใช่ ซึ่งการที่ขึ้นไป สูงขนาดนั้นอะแต่ว่ามันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นอันตรายต่อหู
ไม่ ผมมองว่าที่มันเป็นอย่างนั้นคือที่มันเสียงดังเนี่ยคือเสียงมัน
เออ เออ
forward หรือว่าค่าความเพี้ยนมันเยอะเกินไป
ที่ใช่ใช่เป็นไปได้ว่ามันสะท้อนเนาะ
ครับ
มันก็เลยทำให้ มันมีอาการอ่ะใช่
คือสมมติว่าเสียงมันตีกันมั่วใช่ไหมฮะมันก็เสียงคมเสียงแข็งเสียงกระด้าง
ใช่ใช่ เออ
มันตีกันเรารับเสียงมันไม่ได้แต่ว่าถ้าเราจัดคลื่นเสียง
อืมอืม อืม
ให้มันดีเลยมันไม่ตีกันอ่ะมันก็ทำให้เรารับรู้ถึงรายละเอียดมากเข้าไปอีกแล้วก็สเกลก็ขยายมากขึ้นมากขึ้นโดยที่ว่า ค่าความเพี้ยนมันไม่มีลำโพงที่มาลงเนี่ย
เออ
HL5 เนี่ย
อืม
ค่าความดังของมันก็อยู่ประมาณผมว่าไม่ถึง110ประมาณ107 108น่าจะเต็มแม็กละเพราะว่าผมเคยขายลำโพง
อ่า อ่าฮะ
Fisher and Fisher เนี่ยความดังของมันตัวท็อปสุดเลยตัว4ล้านเนี่ยมันความดังของมันอยู่ที่112
อืม
dB
อืม
112 dB ซึ่งผมยังไม่เคย set up ถึง112 dB นะแต่ว่าผม
เออ
set up Harbeth ได้ถึง108 dB เนี่ย
อืม
ได้ผมว่าน่าจะสมบูรณ์ที่สุดละ
อืม
แล้วก็ฟังแล้วไม่โหวกเวกโวยวาย
ก็คือเอาพูดง่ายว่าผนังกระจกอ่ะไม่มีผลเลยร้อย up dB ขึ้นอ่ะถ้าผนังกระจกมันสั่นอ่ะมันฟังไม่ได้เนาะ
ครับ ผมจำได้ตอนที่ยังไม่เอา ASI ลง
เออเออ
มันได้ประมาณ70ไม่เกิน
แต่เหมือนดังมาก
อืม
80มันดังมาก
เออ
เหมือนดังมากดังจนเครียด
เพราะ มันสะท้อนอ่ะนะ
ครับใช่ครับตอนที่เอามาลงใหม่ๆเนี่ยจำได้เลยว่า
ใช่
เจ้าของบ้านเนี่ยเครียด คือเหมือนกับเสียงมันดังนะเปิด volume ก็มานิดเดียวนะมันดังมากนะ
เออเออ ใช่
แต่ทุกวันนี้เร่ง volume ไปสุดแล้วมันก็เหมือนไม่ดังนะแต่ว่าความดังมันขึ้นสูงมาก
เออเออ ครับ
คือมันดังแต่มันรู้สึกไม่รบกวน
อ่า
ใช่ครับใช่
เนี่ยเหมือนกับผมประสบการณ์ครั้งล่าสุดที่ผมไปดูสวินเมทาเนี่ยครับ
ใช่ใช่ ฮะ อ่าฮะฮะฮะ
ผมนั่งอยู่หน้าเวทีเลยนะครับคือแถวที่สองจากหน้าเลย
อืม
นะฮะเสร็จแล้วคนที่นั่งอยู่แถวที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ห่างผมไปทางขวาเนี่ยประมาณสัก เกือบ70 เมตรอะ
อืม
โทรศัพท์ดัง
อืม
แต่ดังขณะที่วงเนี่ยเล่นตอน กระหึ่มสุด
ก็ยังได้ยินอยู่
ได้ยินเสียงโทรศัพท์ชัดเลยครับที่ดูที่ดูที่ดูไอ้คนสีวารินหันมาเลยทำหน้าโมโหเลย
อืม ฮะ <laughs> อืม
ครับ ทั้งที่มันกระหึ่มเต็มที่แค่นี้ใกล้ๆแต่ได้ยินอ่ะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันดังเลยทั้งที่ผมว่ามันก็น่าจะ100 dB ขึ้นไปแหละวงออเคสตรา
เอาง่ายๆเหมือนตอนเนี้ย เสียงโจ้หรือว่าเสียงที่เขียนอะ
ครับ
เวลาพูดอะ
อืม
มันจะเป็นตัวอยู่ของใครของมันอะมันจะไม่มีการ
ครับ ครับ มันไม่เข้าไปตีกันครับ
มันสะท้อนเออใช่มันจะไม่สะท้อน
ครับ
หลักการหนึ่งในการทำห้องฟังนะฮะในการทำห้องฟังเนี่ย ส่วนตัวนะครับที่เคยทำห้องมามีประสบการณ์ขายอะคูสติกมาค่อนข้างเยอะแยะหลากหลายยี่ห้อแล้วก็ทำห้องมาเยอะแยะมากมายเนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ
คือ ถ้าห้องโล้นๆเลยนะครับแล้วก็มีฝ้าที่เป็นหลุมเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะฟัง
อืม
เพลงไม่ได้
มันดิบอ่ะ
มันจะก้องขึ้นไปอยู่บนฝ้าหมดถ้าฝ้ามันเป็นอุโมงค์อยู่ข้างบนนะฮะแล้วมันจะชิ่งจากผนังขึ้นไปบนฝ้าเสียงมันจะเหมือนอยู่ในถ้ำเสียงมันจะตีกันอยู่ในถ้ำแล้วก็มันจะเกิดแอคโคอยู่ในถ้ำนะฮะ
เออ เออเออเออ อืม อืมอืมอืม
อยู่บนฝ้า ถ้าอย่างนั้นถ้าเราไม่แก้ไขฝ้าใหม่ เราก็ต้อง control ผนังให้เสียงไม่ให้มันชิ่งขึ้นผนัง
ก็คือดูด
ไม่ได้ดูดฮะทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ตรงนั้น
เหรอเออ
แต่ถ้าการดูดเนี่ยเราจะดูดมันทำไมเราซื้อเครื่องเสียงมาแพงมันก็หายไปด้วย
ก็ใช่ไง
ฮะเราก็ต้อง control ทำไม เราก็ต้องทำไมร่อง เพื่อไม่ให้มันชิ่งขึ้นไป
อ่า
เขาเรียกว่า control ผนังหรือผนังนั้นอาจจะเป็นผนัง shelf ของหนังสือ
อืมอืม
หรืออะไรก็ได้ไม่ให้มันชิ่งขึ้นไป
อืม
คือเราเรียกว่า control ผนังให้มันอยู่กับที่แต่การ
อืม
control ผนังให้อยู่กับที่เนี่ยคือ ให้เสียงอยู่กับที่เนี่ยมันต้องมีไม้ร่องลึกบ้างไม่ลึกบ้าง ใช่ไหมฮะเพื่อไม่ให้มันชิ่งเข้าหากัน
อืม
แต่คือคราวนี้ กว่าที่เราจะทำอย่างนั้นได้อะ มันผิดบ้างถูกบ้าง
ใช่
มันหลากหลาย adjust อะไรไม่ได้
อีกอย่างหนึ่งถ้ามันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการทำน่ะมันก็ยุ่งนะ
ครับ
ใช่ไหมเราก็ไม่รู้แต่ละร่องเนี่ยมัน
ครับ
กักความถี่เท่าไหร่ใช่ไหมไหวความถี่เท่าไหร่
ใช่ครับ กี่เฮิร์ตก็ไม่รู้
ใช่ใช่
แต่จริงๆเลยเนี่ย ASI เนี่ยเขามี ความคิดที่ไม่เหมือนใครคือว่าเขาทำผนังห้องแต่ละด้านให้เสียงเหมือนกันที่เขาใช้
อืม อ่า
resonator เนี่ย
อืม
ให้เสียงของแต่ละห้องเนี่ย
อืม
ให้ใกล้เคียงกันที่สุด
ทีเนี้ยพี่ก็มีข้อสงสัย อี sugar cube ไซส์มัน <laughs> ไม่เห็นตัดเท่ากันแล้วมันจะ effective ยังไงวะ
การทำงานของมันเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ทำงานแค่ชิ้นชิ้นเดียว
อ่าครับ
มันทำงานด้วย ทำงานกันเป็นเซตอะบางทีแล้วก็มันก็จะมีเซตที่ติดผนัง17ชิ้นมันก็จะโยงสัมพันธ์กันหมดรุ่น17ชิ้นเนี่ยหน้าตามันเหมือนกันกับไอ้ตัวที่มันไม่มีรูถ้าไม่มีรูเนี่ยคือมันลดน้อยคือเสียงมันจะเดดมาก
อืม ใช่ อืมอืม
ลดหางเสียง
อืม
ลดเสียงสะท้อนได้มาก
เขารู้ได้ยังไงว่าไอ้ไม้เนี่ย เราจะต้องไปติดบนกระจกหรือว่าไปติดบนผนังหรือว่าจำเป็นว่า sugar cube มันจะต้องติดบนกระจกเท่านั้น
ลองนึกถึงกีตาร์
อ่า
หรือว่าเปียโนก็ได้
อ่าฮะ
เอาสะพานกีตาร์ก่อนก็ได้
อ่าอ่า
สะพานกีตาร์ไม้ที่ทำสะพานกีตาร์เนี่ยคือตัวเป็น control เสียงไม่ให้มันฟุ้งอ่ะ
อืม ใช่
ฮะก็คือทำให้มันรู้สึกว่ามีค่า resonance ในลงตัวพอดี
อ่า
ไม้ที่มาทำจากสะพานกีตาร์เนี่ยที่มาทำตัว
อ่าอ่า
Sugar Cube เนี่ย
อ่าอ่า
ก็คือไม้ประเภทเดียวกัน
อ่าอ่า
คือตัว control เสียงเหมือนกันค่า resonance เดียวกัน
อืมโอเค
ฮะเขาก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยมันก็คือตัว ค่า resonance ของมันที่เขาต้องการเนี่ย
อืม
ฮะมันก็เลยมาต้องมาใช้งานกับกระจก
กระจกอ๋อโอเคทีนี้เท่ากับว่าเราเอา
ใช่ครับ
sugar cube อะไปติดบนอื่นๆผลมันก็ไม่แรงเท่าติดกระจกใช่ปะ
กระจกมันเป็นอะไรที่มันสะท้อนมาก
อืมใช่
ครับแต่ถ้าเราไปติดที่ ลำโพง tweeter ลำโพงเนี่ย
อ่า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 
tweeter เนี่ยมันให้การกระจายเสียงใช่ไหมฮะ
อืม
ให้หางเสียงให้ harmonic ของเสียงเวลาเราไปติดปุ๊บ
อืม
เสียงตรงนั้นมันจะหายไปเลยนะฮะ
อ๋อไม่ดี
harmonic มันจะหายไปเลย
ไม่ดีไม่ดี
มันต้องมีการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ
อืมอืมอืม
ถ้าเราไปวางหลังลำโพง
อืม
harmonic เสียงก็หายหรือว่าถ้าเราทิ้งลงกับพื้น
ใช่ อ่าฮะ
ฮะไอหางเบสเอยเบสลงต่ำๆเนี่ยมันจะไม่มีเลยมันจะไม่มีน้ำหนักเสียงเลย
อืม ใช่ ใช่
คือเราต้องใช้งานให้ถูกที่ถูกจุด
แล้ว ไอ้ลายไม้นี่ก็เป็นปัญหามาก เวลาใช้ก็งงงง มันลายมันจะขวางหรือว่าลายมันจะตามทางหรือว่าจะวางไงวะอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
อันนั้นมันไปตามธรรมชาติแต่ถ้าผมมองว่าการออกแบบของเขาเนี่ย
เออ อืม
เขาอิงหลักของชิ้นดนตรีจริง
อืมอืม
ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น phase corrector ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างของที่เขาออกแบบมาเนี่ยคือเขาจะมองถึงว่า
อ่าอ่า อืม
เครื่องดนตรีจริงๆเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรฮะอย่างเครื่องดนตรีจริงๆเขาประกอบด้วยไม้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
ไม้แล้วก็ต้องการที่จะทำให้มันมีเป็นอะคูสติกก็ต้องมีอุโมงค์
อืม
มีอุโมงค์ก็คือมีรูแหละครับ
มีรูใช่
และการ control ของมันจริงๆ แล้วก็การที่เกิดประกายของมันจริงๆ
อืมอืม
ก็คือ โลหะ
อืม
ของเขาเนี่ย ASI เนี่ยคือเขาก็จะมีทั้งโลหะ
อ่า
มีไม้แล้วก็มีรู ก็คือเป็นอุโมงค์ มันจะมีด้านที่มีรูและไม่มีรูอยู่แล้ว
อ่า
ครับ คือถ้าสมมติว่าไอ้ sugar cube เนี่ยด้าน 1รูกับด้าน2รูเนี่ย
มีรู
การใช้งานของมันจริงๆเลยเนี่ยทำให้มีทั้ง
อืม
เสียง dead มากกับเสียง dead น้อย
อ่า
มีรายละเอียดเยอะกับมีรายละเอียดน้อย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ฮะเราจะ control กระจกได้แบบว่าสะท้อนเยอะกับสะท้อนน้อยได้ด้วยครับ
อืม แล้วไอ้กลมๆนี่เราเรียกอะไรนะ
มันไอตัวกลมเนี่ยหน้าตามันจะเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเขาเรียกว่า
อ่าอ่าใช่
phase corrector ตัวรองเครื่องหรือจะเป็น
ไอ้ phase corrector เออ
diffuser diffuser ก็คือเรามาแทนไม้ร่องนั่นแหละ
แล้วมันต่างกันตรงไหนไอ้ระหว่างสองตัวเนี้ยไอ้ phase corrector กับไอ้ตัว diffuser
โทษทีครับ หน้าตามันจะเหมือนกันในระหว่าง phase corrector กับ interface
เออก็ใช่เด็ก อ่า interface อ่าอ่าเข้าใจ
interface คือตัวรองเครื่อง
อ่า interface
interface คือตัวรองเครื่องdiffuser คือตัวกระจายเสียง interface นี่คือมันจะมีรูสองด้าน คือแบบว่ารูมันจะ
ทะลุ
ทะลุหากัน interface เนี่ยออกแบบมาเพื่อรองขายาง
อ่า
คือขายางเนี่ยก็มีปัญหา สำหรับเครื่องเสียงนะฮะ
ใช่
ครับแต่พอไปลองขายางปุ๊บมันจะทำให้มีรายละเอียดมากขึ้นมีเสียงที่มันกระชับไม่เกิดเสียงบวมอ่ะ
อืมอืม อ๋อ
ฮะ
โอเค
หรือว่า ถ้าอีกอย่างหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันเนี่ย diffuser มันจะมีรูแค่ด้านเดียว
อือฮะ ทีนี้ถ้วยสงสัยไหมครับว่าไอ้ถ้วยเนี่ยเล็กๆเนี่ยมันทำไมมีประสิทธิภาพทำไมถึงเลือกอะครับ
ก็นั่งฟัง
ครับ
คู่กับคุณโจ้แล้วก็เปลี่ยน
อืม
ไปเปลี่ยนมาเนี่ย
อืมอืม
มันทุกอย่างบรรยากาศแล้วก็ตัวเพลงเนี่ย มันเปลี่ยนไปจริงๆมันเปลี่ยนไปจริงๆผมไม่ได้ประเภทหูดีขนาดนั้นนะแต่ผมตัดสินด้วยความเพราะ
อืม อ่าฮะ ครับอืม
มันเพราะต่างกันนะครับมันเพราะต่างกันเพลงเลย
<laughs> ใช่ไหมคืออันนี้รู้สึกเรารู้สึกได้เลยใช่ไหมใช่เออ
<coughs> ใช่รู้สึกได้เลยครับ
อันนี้เป็นโจทย์ยากนะพี่
รู้สึกได้เลย
ใช่ใช่
โจทย์ยากนะ
ใช่
ใช่ใช่
ลูกค้าบอกว่าเพราะกับไม่เพราะเนี่ยจะทำยังไงอะ
ถูกต้อง
ใช่
มันไม่มี
โจทย์ยากมากนะครับ
<laughs> มันกว้างมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับ บางคนก็บอกว่าเราทำเสียงออกมาแบบในสไตล์เราแต่เขาไม่ชอบอ่ะ
อืม
แต่เขาบอกได้ว่าเอ้ยนี่เสียงจริงมันเป็นอย่างนี้
อืมอืม
กว่าที่จะทำให้เป็นเสียงแบบเหมือนกับที่เขาไปฟังในคอนเสิร์ตได้เนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะฮะ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง มันมี ทองแดง standard ใช่ไหมมีโกใช่ไหมแล้วก็มี pink gold ใช่ไหมแล้วมีแพลตินัม
คือไอ้ถ้วยเนี่ยมันมีหลาย step นะครับก็คือแพลตินัมเนี่ยก็จะได้เนื้อเสียงที่ข้นแล้วก็
ครับ
bandwidth ที่กว้างมากขึ้นเพราะว่าเขาเวลาเขาหลอมเนี่ยก็ต้องใส่
อืม
ความถี่ลงไปด้วย
อืมอืม
ฮะ แล้วก็ความหนาแน่นของโลหะลงไปด้วย
แต่ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องใช้แพลตินัมตลอดใช่ไหม มันอาจจะไม่เหมาะกับแนวเพลงที่เราฟังหรือยังไงหรือว่ามันจำเป็น
อ๋อ คือจริงๆแพลตินัมมันตอบสนองได้ค่อนข้างหลากหลายแล้วครับมันครบเครื่องทุกอย่างอะแต่ว่าปัญหาของมันด้วยราคาแพลตินัมมันก็ค่อนข้างสูงนะฮะ
อ๋อ โอเค เออ
คนบางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยซื้อแพลตินัมทั้งเซตเลยมันอาจจะแพงไปมันอาจจะ
อืมอืม
ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะฮะแพลตินัมทั้งหมดนี่เกือบล้านบาทนะ
ใช่
ก็ไม่ถูกนะ
กี่ตัวกี่ตัว
system หนึ่งมันได้ทั้งหมด10ตัวใช่ไหมฮะ
เออเออ
system หนึ่งได้10ตัวแพลตินัม9ตัวนี่ก็ไปเท่าไหร่แล้ว
อืม
ตัวละ90,000ก็
อืมอืม
800,000กว่าเลยนะครับ
ใช่ใช่เออ
เกือบล้านแล้วนะ แต่พอเราจะไปใช้ตัวรองตัวอย่างอื่น diffuse ของมัน
อืม
หรือจะใช้ ตัวที่ติดนู่นนี่นั่นของเขาเนี่ยราคามันก็ต้องมีสูงหน่อยแต่บางคนก็จะว่างบไม่ถึง
อืม
budget ไม่ถึง
อืม
อาจจะเริ่มต้นที่ 200,000 อะไรเงี้ย 300,000
อ่ามันมี resonator มี interface มี phase corrector มี sugar cube แล้วมีอะไรอีก
คือจริงๆเลยเนี่ยของ ASI เนี่ย มีข้อดีอย่างหนึ่งนะ
อืม
มีข้อดีอย่างหนึ่งสมมติว่าเวลาเราเซตจริงๆเลยนะ
ครับ
เราจะรับรู้ถึงว่า มันมีทั้งโฟกัสมันมีทั้งมิติความสูงความต่ำสมมติว่า
อืม อืมอืม
ถ้าเรา set up ลำโพงเลยนะฮะ toe in ลำโพงมาเลย
อ่า
toe in 45 องศามาใส่หูเลยครับ
อ่า
สิ่งที่เราสัมผัสได้คือโอเคถ้าเรานั่งตรงกลางเราจะได้ยินโฟกัสของมันอยู่ตรงกลางแน่นอนเป๊ะเลย
เป๊ะ โฟกัสอ่า
แต่คุณจะแยกแยะได้ยังไงว่านักร้องกับเสียง kick drum กลองอ่ะ
มันขาด
มันอยู่ที่เดียวกัน
อืมอืม
kick drum กลองไปตีหัวนักร้องอ่ะ
<laughs> อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
สังเกตได้ไหมครับ แต่ว่าเวลาเราเซต ASI เนี่ย kick drum กลองมันอยู่ต่ำกว่าเราเห็นได้ชัดเจนเลย
อ่าอ่าอ่า
เสียงกีตาร์เสียงเปียโนขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงเสียง
คือมันจะแยกระนาบ
ใช่ครับมันจะมี layer ของมันเองมีสูงมีต่ำมีซ้ายมีขวา
ครับ อืม
สมมติว่าวงดนตรีมันมี ชิ้นดนตรีได้หลายชิ้นนะด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยมันแบ่งแยกได้ชัดเจนเลยถ้าเรา
ครับ อืม
ใส่ใจในการ set up มันจริงๆ
ครับผมถามพี่เขียดนิดนึงคือเนื่องจากว่าพี่เขียดฟังดนตรีคลาสสิกเยอะมากฟังสดเนี่ยพอมันมาอยู่ใน system แบบนี้เนี่ยสิ่งที่มันจำลองจากดนตรีคลาสสิกของจริงได้คืออะไรครับ
มันเป็นตัวตน แต่ละดนตรีมากขึ้นนะครับใช่ครับเพราะว่าเวลาแสดงสดเรา
ครับ อืม
จะ รับรู้ได้ถึง ตำแหน่งของที่เขาจัดวางไว้เลยว่าใครเล่นอะไรตรงไหนแล้วก็
ครับครับ อืมอืมอืม
<coughs> มันจะบอกเสียงออกมาได้เลยว่า ไอ้เครื่องดนตรีนั้นน่ะตัวใหญ่ตัวเล็ก
ครับ
เส้นใหญ่เส้นเล็ก
อืม
แล้วก็สีหรือดี
อืมอืมอืม
กองมันตัวขนาดไหน
ครับครับ
นี่เนี่ยถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากครับสำหรับบ้านนี้คือแม้กระทั่งห้อง
ครับ
ก็เป็นห้อง living room
อืม
กระจกล้อมรอบ ฟังดนตรีคลาสสิกซึ่งแยกแยะ ออกมายากมากเพราะชิ้นดนตรีค่อนข้างเยอะ
ครับ ใช่ใช่
เป็นโจทย์ที่ยากมากพอเขามาเจอ ASI เขาก็เลยทำว่าเขาเลยรู้สึกว่าทึ่งอะฮะว่า
เออเออ
เฮ้ยเราซื้อเครื่องเสียงมาแพงนะบางครั้งอะแต่ทำไมมันตอบสนองไม่ได้
เออ
แต่ทำไมพอมาเจอ ASI แล้วรู้สึกว่าเขากลับทึ่งกับ ASI มากกว่าเครื่องเสียงด้วยซ้ำไปนะบางครั้งนะ
อืม
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าอะคูสติกเนี่ยมันจำเป็นมากนะครับสำคัญอย่างมาก
คือไอ้อุปกรณ์อันเนี้ยนะครับ
ครับ
ที่บอกว่าแพลตินัมเลยมันแพง
อืมอืม
แล้วผม เชื่อมั่นหรือเปล่าผมก็ยังเชื่อมั่นไม่เต็มร้อยหรอก
ครับ
แต่ผมเชื่อว่า ถ้าเปรียบเสมือนไอ้พวก แอม หรือเครื่องเล่นแผ่นเสียงอุปกรณ์หลักเนี่ย
อุปกรณ์หลักๆใช่ไหมอืมครับ
เปรียบเสมือนเป็นวงดนตรีวงหนึ่ง
ครับ
นะครับ วงดนตรีวงเนี้ยเล่นดี
ครับ
แต่ถ้าเผื่อไปเล่นห้องนี้ ไปเล่นห้องนู้นไปเล่นห้องโน้น
อืมอืม
มันก็คุณภาพเสียงเนี่ย มันจะดีเร็วอยู่ที่ห้อง
ไม่ได้อยู่ที่วงแล้วเพราะวงเล่นดีอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อยู่ที่วงดนตรีแล้ว ครับ คราวนี้พอผมซื้อไอ้พวกเครื่องเสียงพวกนี้มาเนี่ยผมเชื่อมั่นในวงดนตรีแล้วผมเลยกล้าลงทุนไอ้ของพวกนี้เพื่อให้เพลงที่มันเล่นโดยวงที่ผมเชื่อมั่นแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ออกมาดีที่สุด
ครับ
ผมเปลี่ยนวงผมก็ไม่รู้ว่าวง
<laughs> มันจะ
มันจะเล่นได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วก็เล่นในห้องเดิมๆมันก็จะดีเหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับ อ่าครับ
นะครับ
อันนี้ชัดชัด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมก็เลยกล้าลงทุน
อ๋อโอเคอันนี้ชัดเจนเลยครับถึงแม้ราคามันจะเท่ากับวงก็ตาม
<laughs> บางทีแพงกว่าวงอีกครับ
<laughs> แพงกว่าวงอีก <laughs> โอเค
ผมก็เลย
เออ
คิดว่า อะคูสติกเนี่ยฮะเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม อืม
ครับการแบ่งแยกสัดส่วนเลยเนี่ยแบ่งแยกอยู่3ส่วน
อืม
ก็คือว่า ส่วนแรกก็คือให้อะคูสติกก่อน
ครับ
ส่วนที่2ก็คือเรื่องการ matching
อืม
แล้วก็คน setup ส่วนที่3ก็คือเป็นเรื่องของ system
ครับ
ฮะใน3ส่วนนี้ต้อง balance กันนิดนึง
อืม
อย่าไปคิดว่าเราซื้อของแพงแล้วก็จะได้เสียงที่ดีที่สุดบางครั้งเราซื้อของแพงมา
ครับ
ห้องที่มันก้องหรือว่ามัน dead หรือมันอื้ออึงเนี่ยบางทีมันอาจจะฟังไม่ได้เลยนะฮะ
อืม ใช่ใช่นะแต่โดยส่วนตัวนะพี่ไม่รู้ว่ายังไงนะแต่รู้แต่ว่าไปกินไวน์ห้องไหน
ครับ
<laughs> ที่ติดตรงนี้ไม่เมา
ครับสนุกสนุกครับ
<laughs> เฮฮาโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เชียร์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่แขกครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ